อ่ะ
ดังเลยดังครับดัง
ลองดูครับโอ้นี่ใช่แล้วร้าน number one เห็นเลขหนึ่งก็ใช้ได้นะครับ
อืม อืม
โอ้โหนี่ขนาดล้นมานอกห้องเลยเนี่ย
นะฮะ
โอ้โห นี่มีเครื่องหมาย เอ นี่แปลว่าอะไรครับเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์ สะอาดชั้นหนึ่ง
เอ number one นะ
number one มิชลินด้วยอร่อย
ผ่านนะ มิชลินนะฮะ
ผู้คนเยอะไหมครับลองดูสิ
ครับ
โอ้โห มีกวนอูอยู่ข้างหน้าเลยครับนี่ นี่
นี่
แม่
หัวดูเหรอ
กวนอู กวนอูนี่เรียกกวนอูซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์เหรอ ซื่อซื่อสัตย์เลยเหรอ
ซื่อจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่า
โอ้โหแน่นไปหมดเลย
เอาฮะ
ข้างในก็แน่น
แน่น
จองแล้วนะจองแล้วนะโอเค
เออต้องจองเบอร์ละ
โอเคครับเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งโต๊ะ
ครับครับ